iPhone เครื่องนี้ลูกค้าไปติดฟิล์มจากที่อื่นมา นี่นะทุกคนพอเราลอกฟิล์มตัวเดิมของลูกค้าออกเนี่ย ตัวฟิล์มเขาก็จะทิ้งรอยคราบกาวไว้ฉ่ำไว้เยอะมาก นี่เลยให้ดูกันชัดๆ แบบนี้เลยจ้า เห็นแล้วมันขัดตาแอดมาก แล้วก็จะทำการเช็ดทำความสะอาดเครื่องให้เรียบร้อยเลยนะ จากนั้นเราก็จะติดเป็นตัวฟิล์มไฮโดรเจล ติดแบบด้านคุมขอบ ติดแบบรอบตัวเครื่อง เราจะบอกไว้เลยนะว่าตัวฟิล์มไฮโดรเจลของทางร้านเนี่ยเวลาเราลอกออกเขาก็จะไม่ทิ้งรอยคราบกาวแล้วก็ไม่ลอกสีตามตัวเครื่องมาด้วย แล้วก็ใครที่กลัวว่าตัวเครื่องจะเป็นรอยเวลาใส่เคสเนี่ยก็ให้มาติดฟิล์มเลยนะ ตัวนี้เขาจะช่วยได้เยอะมากๆ ช่วยให้ตัวเครื่องไม่เป็นรอย แล้วก็ช่วยให้เคสไม่กัดขอบอีกด้วย นี่เลยทุกคนขั้นตอนนี้ก็คือการรีดเก็บขอบนะ รีดเก็บขอบทั้ง 4 ด้าน 4 มุมไปเลยจ้า ติดฟิล์มด้านหลังทั้งทีก็อย่าลืมติดขอบข้างไปด้วยเด้อ ตัวฟิล์มตัวนี้ก็จะเป็นทั้งด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะรวมเป็นชิ้นเดียวกันนะ เสร็จแล้วก็นำเข้าเครื่องบัฟไปเลยจ้า เครื่องนี้ก็จะช่วยทำให้ตัวฟิล์มเซ็ตตัวได้เร็วขึ้น แต่ถ้าไม่มีก็สามารถทิ้งไว้ประมาณ 3-4 ชั่วโมงฟิล์มก็จะเซ็ตตัวเองได้นะ รับรองว่าติดเสร็จแล้วตัวฟิล์มก็จะเนียนเรียบไปกับตัวเครื่องแบบนี้เลยจ้า สนใจสั่งซื้อสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย